ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว club pack ของ Manchester United นะครับผม club pack แมนยูชุดนี้ ถือว่าน่าสนใจยกเว้น แฮร์รี่แม็กไกวร์ ถือว่าโอเคนะ ค่าพลังแต่ละคนหูดใช้ได้เลย นะครับผมแพ็คแมนยูชุดนี้ ดาวรงดาวรุ่งตัวมงตัวใหม่มาหมด นะโอเคนะครับผมมีใครกันบ้างค่าพลังเท่าไหร่ ดูมีอึ้งอะครับ นะมาคนแรกเลยครับผม ลามาเซียไม่ใช่ลามาเซียมาลาเซียนะฮะมาลาเซียนะครับผม เจ็ดแปด แอล บี นะฮะเจ็ดแปด แอล บี อัพได้สูงสุดเก้าสิบนะ เก้าสิบ level max ไปเลย level max ไปเลยนะครับเป็นกองหลังนะ นะครับผมเก้าสิบ แอล บี แบ็กซ้าย อัพจริงๆก็เก้าสามมาแหละถ้าจับลงสนามมานะมันก็จะประมาณเก้าสาม นะเก้าสามตรงนี้ ball control เจ็ดสิบเอ็ด เลี้ยงบอลเจ็ดห้านะครับผม ส่งสั้นเจ็ดสองเปิดบอลเจ็ดสี่ก็กลางๆนะตรงนี้ กลางๆความโค้งเจ็ดสองเกมรับนะครับผมเกมรับเจ็ดห้า engagement เจ็ดเจ็ด tackling เจ็ด แปดสิบเอ็ดแล้วก็ aggression แปดสามก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าก็ดาวรุ่งนะครับผม ดาวรุ่งอายุยี่สิบสองปีนะฮะโอ้ยนึกว่าสิบแปดนะ นึกว่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสองนะ มาเลเซีย นะฮะ speed เก้าสิบอ่ะตรงนี้เด่นขึ้นมานะฮะ speed เก้าสิบ speed ต้นแปดเก้าถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วพลังการยิงแปดหกถือว่าแรงเหมือนกันนะนะกระโดดเจ็ดห้า balance แปดสี่เยอะนะ stamina เก้าสิบเอ็ดเฮ้ย ไอหนูคนนี้นะครับผมมันน่าใช้แต่ต้องซื้อแพ็คนะ แพ็คนี้เก้าร้อยทองนะครับผมเก้าร้อยทองจัดจัดกันไปนะเก้าร้อยทองมาอ่ามาเลเซีย นะฮะ มาเลเซีย ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีค่าพลังเฉพาะทาง ที่เด่นๆก็คือ stamina เยอะแล้วก็ speed ค่อนข้างจัดอนาคตไกลนะครับผมมาเลเซียนะฮะแล้วก็เจดอนซานโชนะฮะ level max สูงสุดได้เก้าสิบห้า แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะเก้าสิบห้า แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็อุ้ยดีว่ะ นะถ้าเกมรุกเจ็ดแปด ball control เก้าสองเลี้ยงบอลเก้าสี่ระเบิดกับตัวเก้าสิบ เยอะนะ เยอะนะสองสั้นแปดสิบเปิดบอลเจ็ดเก้าจบสกอร์เจ็ดสี่ จบสกอร์น้อยไปหน่อยนะครับผมความโค้งแปดสิบเกมรับไม่เอา speed แปดห้า speed ต้นเก้าสิบอ่ะ speed ต้นอาจจะดีอาจจะกระชากดีนะพลังงานยิงเจ็ดห้า balance เก้าสอง stamina เจ็ดเก้าออกแนวครองบอล นะฮะออกแนวครองบอลมากกว่ายิงนะ ออกแนวครองบอลสร้างสรรค์เกมมากกว่านะครับผมสร้างสรรค์เกมมากกว่ายิงนะคนนี้ นะครองบอลเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมเรื่องยิงไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่หาช่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ส่งสั้นโอเคครองบอลค่อนข้างดีเลย นะครับผมแล้วก็ speed นะครับแต่ speed ก็ นะครับผมแต่ก็ประมาณนี้แหละซานโช นะฮะโอเค แล้วก็จะมีอ่ามาร์ติเนสนะครับผม มาร์ติเนส ก็ประมาณเก้าสิบสี่ครับผมเก้าสิบสี่เหมือนกัน นะเก้าสิบสี่คนนี้กองหลัง ซี บี นะครับผมกองหลังบอลทุนเจ็ดสี่นะเอาเด่นๆนะนะแล้วมากับตัวเจ็ดห้านะครับผมส่งสั้นเจ็ดเจ็ดเปิดบอลเจ็ดหก ลูกโหม่งเจ็ดแปดนะครับผมตรงนี้อาจจะไม่เท่าไหร่แต่เกมรับก็รู้สึกว่าจะดีอยู่นะนะเกมรับแปดแปด engagement แปดเก้า tackling เก้าสิบ aggression เก้าสี่ ตัวเล็กดุดันนะครับผม speed เจ็ดห้า speed ต้นเจ็ดสี่พลังการยิงเจ็ดเจ็ดกระโดดแปดห้าแข็งแกร่งแปดสอง balance เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ stamina แปดสอง นะครับผมยังไม่ว้าวสักเท่าไหร่แต่ก็ดูดีอยู่นะ นะดูดีอยู่นะเกมรับนะครับผมสำหรับมาร์ติเนสนะฮะ แม็กโทมิเน่นะครับผมเก้าสิบเอ็ดกลางรับ เก้าสิบเอ็ดกลางรับ ก็ บอลโทรนเจ็ดหกเลี้ยงบอลเจ็ดหกแล้วบอลกับตัวเจ็ดเจ็ดสองสั้นเจ็ดห้าเปิดบอลเจ็ดแปดนะลูกโหม่งเจ็ดสี่ นะเกมรับดูดี นะออกแนวกลางรับเลยนะครับผมเกมรับเจ็ดเจ็ด engagement เก้าสอง tackling แปดสิบดุดันเก้าห้าแหมมีแต่พวกดุดันว่ะ นะ speed เจ็ดเก้า speed ต้นเจ็ดสิบลากันยิงแปดสี่กระโดดเจ็ดสิบเอ็ดแข็งแกร่งแปดห้า balance ห้าสี่ stamina เก้าสิบอ่ะอาจจะได้ stamina อาจจะได้ stamina คือวิ่งเยอะได้เกมรับได้นะฮะแม็กโทมิเน่ถือว่าโอเค นะฮะ มาคัสเรดฟอร์ดช่วงนี้ฟอร์มดีนะเรดฟอร์ดยิงเยอะนะนะครับผม เลเวล max เก้าสิบเอ็ด มันช่างน้อยจริงๆ มันช่างน้อยจริง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมเก้าสิบเอ็ดมันช่างน้อยจริงๆถ้าเกมรุกเจ็ดเก้าบอลทุนแปดสามเลี้ยงบอลแปดสิบเอ็ดแล้วมากับตัวเจ็ดเก้านะฮะส่งสั้นหกแปดโอ้โหไม่ดีเลยเปิดบอลเจ็ดสิบเอ็ดจบสกอร์เจ็ดสิบน้อยกว่าซานโชอีกนะ น้อยกว่าซานโชนะ นะฮะ โอ้โห ตรงนี้มีลูกตั้งแต่เจ็ดสองความโค้งเจ็ดเจ็ดแต่มันมาได้ speed แล้วก็พลังการยิงนะเรดฟอร์ดเนี่ยนะมันมันเร็วกว่าอยู่แล้วนะ speed เก้าสอง speed ต้นเก้าสองแล้วก็พลังการยิงเก้าสาม ก็วิ่งเร็วยิงแรงไว้ก่อนนะครับผมแต่ก็ถือว่าใช้ได้ stamina น้อยอีกแล้วนะครับผม จะ stamina น้อยอีกแล้วนะไม่ไหวไม่ไหวโอเคแล้วก็สายความเร็วชัดเจนนะฮะเรดฟอร์ด คนต่อไป แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผม เก้าสิบสอง กองหลัง นะฮะถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับ โอ้โหมาร์ติเนสดีกว่า ไหม มาร์ติเนสดีกว่าไหม นะครับผม มาร์ติเนสเก้าสิบสี่แม็กไกวร์เก้าสิบสองเท่านั้น นะ drop ลงไปอย่างเยอะ นะฮะอุ้ยแต่ค่าพลังก็สูสีแหละผมว่านะมีโมงโมงดีกว่ามาร์ติเนสนะครับผมเพราะว่าสูงกว่าใจกว่านะฮะมีโมงแปด แปดสิบเจ็ด เกมรับแปดเก้า engagement เก้าสิบ tackling แปด แปดเก้าแล้วก็ aggression เก้าสิบเอ็ดนะครับผมพลังการยิงเจ็ดหกกระโดดแปดสองแข็งแกร่งเก้าสามแล้วก็ stamina เจ็ดหกก็ความแข็งแกร่งเรื่องกระโดดลูกโหม่งเงี้ยดีกว่ามาร์ติเนสแน่ๆนะครับผมแต่เรื่องความนิ่งเนี่ย <laughs> นะฮะโอเคประมาณนี้ไม่ไกลนะครับผมแฮร์รี่แม็กไกวร์บรูโน่เฟรนเดสนะฮะเก้าสี่ เอ็ม เอฟ เก้าสี่ เอ็ม เอฟ ก็น่าจะเป็นคนที่ นะ ทีมขาดไม่ได้ตอนนี้ เอ่อถ้าเกมรุกแปดหก ball control แปดเจ็ดเลี้ยงบอลแปดสิบเอ็ดและบอลกับตัวแปดสี่อ่ะคนนี้ดีขึ้นมาทำเกมรุกดีครองบอลดีนะครับผมบรูโน่ส่งสั้นแปดแปดเปิดบอลเก้าสิบเอ็ดโอเค เปิดบอลอย่างโหดเลยนะฮะจบสกอร์เจ็ดหกลูกตั้งเตะแปดสิบเอ็ดความโค้งแปดสอง ดุดันเจ็ดสิบ speed เจ็ดสอง speed ต้นเจ็ดหกพลังการยิงแปดห้านะฮะ balance เจ็ดห้า stamina แปดเจ็ดโอเคบรูโน่เนี่ยใช้งานได้เลยนะครับผมสายนี้ก็ยิงได้ ส่งได้ครองบอลได้ stamina ก็โอเค นะบรูโน่เจ๋วสุด <laughs> นะครับผมเฟร็ดนะฮะเก้าสิบเอ็ดเหมือนกันกองกลาง เก้าสิบเอ็ดกองกลางก็จะอุ้ยดีนะ โดยรวมแล้วอ้าว เฮ้ยเฟร็ดแม่งดีนะเนี่ยนะครับผม ball control แปดสองเลี้ยงบอลแปดสิบเอ็ดแล้วบอลกับตัวแปดสาม ดีนะนะส่งสั้นแปดหกเปิดบอลแปดห้าแม่นนะ เกมรับหกเจ็ด engagement แปดหก tackling เจ็ดสอง aggression แปดหกดีนะเกมรับก็ได้นะเกมรุกก็ดีนะผมว่านะเนี่ยก็ดีนะเนี่ย speed แปดสาม speed ต้นแปดสิบเอ็ดก็เร็วนะพลังการยิงแปดสิบก็ถือว่าก็แรงอยู่นิดนึงนะครับผมกระโดดแข็งแกร่งไม่ได้นะฮะ balance แปดหก stamina เก้าสี่ โอ้โห ถ้าใครจัดทีมแมนยูนะ ถ้าไม่ลงถ้าไม่เอาเฟสลงนะพลาดเพราะว่าอะไร stamina stamina เยอะ แล้ว season เนี้ยน่ะ PES เนี่ยแม่งเหนื่อยง่ายชิบหายเจอ stamina อย่างเงี้ยเยี่ยมเลยยังไงเฟสแม่งก็ต้องลงนะครับผมโอ้โหชีวิตจริงอาจจะไม่เก่งอาจจะไม่ฟอร์มดีแต่ในเกมนี่คือแบบค่าพลังหลายอย่างมันมันน่าเล่นนะมันน่าเล่นนะครับผม วารานนะฮะเก้าสี่กองหลังเท่ามาร์ตินิสเลยว่ะ แต่แต่ดีกว่าแน่ๆนะครับผมลูกโมงแปดสี่เกมรับเก้าสิบเกมเป็นเก้าสิบอ่า tackling เก้าสิบเอ็ด aggression แปดห้านะครับผม ก็ไม่ใช่สายเข้าปะทะแบบรุนแรงเท่าไหร่เน้นเน้นอ่านเกมนะฮะเน้นอ่านเกม ดุดันไม่จำเป็นนะครับ speed แปดสิบอ่าเร็วอยู่แล้วนะฮะอ่า speed ต้นเจ็ดสิบกระโดดแปดแปดแข็งแกร่งแปดหกนะก็ถือว่า ก็ตัวหลักอะวารานอะนะฮะตัวหลักแน่ๆนะครับผม แล้วก็มีเดเคียนะครับผมเก้าสี่ ผู้รักษาประตูนะฮะก็เขียวหมด เขียวทั้งหมดผู้รักษาประตูปีนี้เนี่ย หาตัวเก้าสิบตรงเนี้ยยากมากนะยากมาก ถึงค่าพลังจะเยอะก็เถอะมันเหมือนเป็นการ drop อะไรสักอย่างของคนไม่ไม่รู้ นะ drop drop ค่าพลัง stat นะ drop stat ข้างในแต่ overall รู้สึกว่าจะเท่าเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีกระโดดเจ็ดหกนะครับผมแข็งแกร่งเจ็ดสิบเอ็ด นะฮะผู้รักษาประตูแปดเจ็ดจับบอลแปดสิบปัดบอลแปดห้านะครับผมอ่าปฏิกิริยาแปดแปดแล้วก็ยืนตำแหน่งแปดเก้า นะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายคนนี้ค่อนข้างอึ้งเลยนะครับผม เก้าเจ็ด กองหน้าเก้าเจ็ดถ้าจัดลงสนามหนึ่งร้อยเลยนะ นะเก้าเจ็ดถ้าลงสนามนี่คือหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยนะเวอร์ชันเนี้ย เป็นเวอร์ชันเดียวที่ขึ้นหนึ่งร้อยนะ นะครับผมคริสเตียโน่นะฮะโอ้โห และแม่งเล่นได้เล่นได้ทุกตำแหน่งเลย นะครับผมโอ้โหตัวนี้คือดี นะสำหรับโรนัลโดเก้าเจ็ด นะฮะปกติมันจะเก้าห้าไงดูนะนี่ไงปกติมันจะเก้าหก เก้าห้า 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 นะมีเวอร์ชันนี้นี่แหละ นะฮะเก้าเจ็ด นะครับผมหนึ่งร้อยฮะ มาเวตันแล้วใช่ไหมทำเกมรุกเก้าห้าโอ้โหหาช่องโคตรดีอ่ะ หาช่องดีดีมากอ่ะนะครับผม ball control แปดสามเลี้ยงบอลเจ็ดเก้าระเบิดกับตัวแปดสิบแปดครองบอลก็ธรรมดาสองสั้นเปิดบอลนี่เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วโรนลโดสมัยก่อนดูสองสั้นเปิดบอลดีนะสองสั้นอ่ะดีแต่เปิดบอลอาจจะไม่เท่าไหร่แต่มาช่วงนี้เนี่ยคือสองสั้นไม่ดีนะครับผมแต่ไปออกทางหาช่องเยอะ หาช่องอย่างดีอ่ะนะจบสกอร์แปดแปดก็ถือว่ายังคมอยู่นะลูกโหม่งแปดสามนะลูกตั้งเตะเจ็ดเจ็ดความโค้งแปดสิบก็ถือว่ายังดีอยู่นะลูกโหม่งลูกตั้งเตะอะไรความโค้งเนี่ยก็ยังดีอยู่แต่สองสั้นลดลงไปเยอะผมว่า นะแต่หาช่องดีชิบหาย speed เจ็ดแปด speed ต้นแปดสี่เป็นกลางนะไม่ถือว่าเร็วเท่าไหร่ นะพลังงานยิงแปดหกก็ก็ไม่ได้แรงมากนะครับผมกระโดดแปดแปดแต่ลูกโหม่งก็ยังหากินได้นะผมว่าโรนลโดเนี่ย นะฮะแข็งแกร่งเจ็ดสิบเอ็ด balance เจ็ดหก stamina เจ็ดสิบ เชีย นะโรนลโดโดยรวมแล้วก็ ก็ยังก็ยังก็ยังโหดอยู่ นะก็ยังโหดอยู่ก็คือหนึ่งหาช่องดี หาช่องดีแบบมีจังหวะหลุดอย่างเงี้ยอ่ะจบสกอร์ได้ดีอีกอ่ะมีโอกาสจบสกอร์ได้แบบทำประตูได้สูงนะครับผมนะ ถ้าเป็นปียี่สิบนะถ้าขึ้นร้อยนะตรงนี้เก้าเก้าหมดเลย เก้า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 เชื่อไหมถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าแบบจัดลงสนามเลยขึ้นร้อยนะทำเกมรุกเก้าเก้าจบสกอร์เก้าเก้าพลังกันยิงเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้คือมันเหมือนมัน drop ลงอะ drop ค่าพลัง stat ลง นะฮะแต่ ผมว่าดีอยู่แหละดีอยู่แหละนะครับผมดีอยู่แหละหาช่องดี ยิงดียังยังดีอยู่ยังดีอยู่สำหรับโรนลโดนะ นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเทียบค่าพลังกันดีกว่าดูไม่มีหลายเวอร์ชันแล้ว นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรีวิวค่าพลังนะครับผมแพ็คคลับ club pack ของ Manchester United นะฮะก็เก้าร้อยทอง นะครับผมเก้าร้อยทอง ซื้อได้ในช็อป นะฮะโอเค ในนี้ถามว่าอยากได้ใครที่สุด มันก็คือได้ทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าเราซื้อใช่ป่ะ ถ้าซื้อเก้าร้อยทองเนี่ยก็ได้ทุกคนเลย ได้หมดนี่เลย ก็ มีประตูกองหลัง กองหลังสามคน แล้วก็มีมีแบ็กซ้ายหนึ่งคนนะครับผม กองกลางนะฮะกองกลางมี อ่าแม็กโทมินี่เฟร็ดบรูโน่อ่ะ นะกองหน้ามีดูเรดฟอร์ดซานโชก็เต็มสูบนะครับผมเต็มสูบจะจะได้หนึ่งทีม แต่กองหลังอาจจะขาดแบ็กซ้ายไปหน่อยนะ <laughs> นะอาจจะขาดแบ็กซ้ายนะนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิวค่าพลัง club pack ของแมนยูนะโรนัลโดหนึ่งร้อยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.